พี่น้องมื้อนี้ยายแดงพามากินข้าวจี่โต้ลมหนาวพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศ หน้าหนาวเนาะพี่น้อง ข้าวจี่บายแจ่วเคยกินบ่พี่น้อง ข้าวจี่บายแจ่ว อืม เอาแจ่วเข้ามาไว้ในเนาะพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศ <coughs> ยามหนาวพี่น้องที่ข้าวจี่ไปนำ ผิงไฟไปนำเนาะ แต่ยายแดงอยากกินข้าวจี่ ก็เลยจี่ข้าวกิน แซ่บพี่น้อง <coughs> บางคนมันจะมักใส่ไข่ใส่น้ำมันเนาะแต่ว่ายายแดงบ่มัก มักใส่แจ่ว แซ่บกว่ากัน เราก็กินง่ายๆไปอีกนะ
เอานี่เลยยาที่พี่ตัวว่าใช้ตัว
นะคะผมนะ
เฮ้ย
ฮ้อนพี่น้อง ข้าวจี้ฮ้อน แต่พ่อและแม่ข้าวแต่กี้เนาะพี่น้องเพิ่นผิงไฟ จีข้าวจี่หมกมันสาคูแต่กี้ เดี๋ยวนี้จะบ่มีมันสาคูนะพี่น้องบ่ค่อยมี มีส่วนน้อย เด็กน้อยสมัยนี้เขาก็บ่กินข้าวจี่ แซ่บ <coughs> โต้ลมหนาว อยู่ข้างนอก คลิปนี้พี่น้อง ยายแดงก็ขอจบเพียงแค่นี้นะพี่น้อง ฝากกดติดตาม ช่องตาสินยายแดง ชาแนล นะพี่น้อง ขอบพระคุณ ที่เขามารับชมนะพี่น้อง ยายแดงก็ขอจบเพียงคลิปเพียงแค่นี้นะพี่น้อง กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ